สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลนิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับใจถึงใจในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะพูดถึงสถานการณ์น้ำนะครับทางด้านของกรมชลประทานนะครับได้มีการเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มนะครับเพื่อเป็นการป้องกันอุทกภัยในพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ โดยทางด้านของกรมชลประทานเดินหน้าติดตั้งเครื่องจักรในการสูบน้ำหรือว่าเครื่องผลักดันน้ำนะครับหลังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เพื่อเป็นการช่วยเร่งระบายน้ำนะครับในจุดเสี่ยงนะครับที่อาจจะเกิดอุทกภัยพร้อมนะครับในการเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเป็นการรับสถานการณ์นะครับในเขตพื้นที่ลำปางสุโขทัยฉะเชิงเทราและพัทลุงครับทางด้านของกรมชลประทานได้มีการเดินหน้าติดตั้งเครื่องจักรในการสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำนะครับหลังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำพร้อมนะครับในการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่าสถานการณ์นะครับจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติตามนโยบายของทางรัฐบาลและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยที่จังหวัดลำปางนะครับเป็นโครงการของชลประทานลำปางติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับในพื้นที่น้ำขังนะครับลงสู่แม่น้ำวังณบริเวณบ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่สิบตำบลสบปราบอำเภอสบปราบช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของภัยน้ำท่วมนะครับในส่วนของจังหวัดสุโขทัยครับคุณผู้ฟังโครงการชลประทานสุโขทัยติดตั้งเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องนะครับในบริเวณหมู่ที่หนึ่งบ้านคลองยางตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยป้องกันนะครับอุทกภัยในพื้นที่และจังหวัดฉะเชิงเทราครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชัยยานุสิทธิ์ระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะครับในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขับด้วยระบบไฮดรอลิกขนาดท่อ สี่สิบสอง นิ้วจำนวน สอง เครื่องบริเวณตำบลบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เกษตรกรนะครับและบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในส่วนของจังหวัดพัทลุงครับโครงการชลประทานพัทลุงเปิดศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยโดยเตรียมความพร้อมนะครับเครื่องจักรนะครับเครื่องมือรถขุดนะครับเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่เร็วเครื่องผลักดันน้ำในพื้นที่เสี่ยงให้สามารถไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งนะครับการจำกัดนะครับสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในพื้นที่ให้ดีขึ้นอีกด้วยทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังกรมชลประทานเองเนี่ยจะร่วมมือกับหน่วยงานในส่วนต่างๆนะครับเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยและเพื่อเป็นการบรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนจนกว่าสถานการณ์นะครับจะกลับมาสู่สภาวะปกติซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการกล่าวไว้และก็ให้นโยบายไว้นะครับซึ่งก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์และก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับคุณฟังใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับก็ระมัดระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมกันไว้ด้วยนะครับมาทำความรู้จักเกี่ยวกับในส่วนของ Emergency Error นะครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นระบบเตือนภัยนะครับที่ได้มีการเตือนภัยยามฉุกเฉินนะครับหลังจากที่ได้มีการเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับในเรื่องของการยิงในห้างสรรพสินค้าในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ฟัง ซึ่งระบบดังกล่าวนะครับหรือที่เรียกว่า Emergency Error นะครับเป็นระบบเตือนภัยยามเกิดเหตุฉุกเฉินที่พูดถึงอย่างหนาหูนะครับกับสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังที่ได้กลับมาเป็นสิ่งย้ำเตือนอีกครั้งนะครับว่าการเตือนภัยนะครับจากทางภาครัฐเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งประโยชน์นะครับอย่างมากในการเตรียมตัวในการรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้านะครับของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และช่วยลดความเสี่ยงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังบางประเทศเองนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับหรือว่ามีแนวโน้มที่อาจจะเกิดเหตุอันตรายนะครับต่อผู้คนระบบ Emergency Error นะครับจะมีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นนะครับในโทรศัพท์ทันทีอย่างในประเทศที่มักจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับในเรื่องของภัยพิบัตินะครับอย่างประเทศญี่ปุ่นก็มีระบบในส่วนของ J Error ที่มีการริเริ่มใช้ตั้งแต่ในปี สองพันเจ็ด นะครับและปัจจุบันนะครับสามารถแจ้งเตือนได้ทั้งประเทศนะครับตั้งแต่เหตุแผ่นดินไหวสึนามิภูเขาไฟระเบิดการก่อการร้ายและการโจมตีทางอากาศในส่วนของสหรัฐอเมริกาเองนะครับในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการรายงานข่าวนะครับจากสำนักงานข่าวต่างประเทศนะครับว่ามีการทดลองระบบนะครับแจ้งเตือนฉุกเฉินทั่วประเทศจากรัฐบาลกลางผ่านระบบ Error System นะครับซึ่งเป็นระบบแจ้งเตือนภัยนะครับทางวิทยุและโทรทัศน์เพื่อที่จะให้ประธานาธิบดีนะครับสื่อสารกับประชาชนและ Wireless Emergency Error ข้อความเตือนภัยสั้นๆนะครับที่ส่งเข้ามาในมือถือของพี่น้องประชาชนเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายครับขณะที่ในส่วนของรัฐบาลของสหราชอาณาจักรนะครับก็มีระบบดังกล่าวเช่นเดียวกันซึ่งเป็นการแจ้งเตือนนะครับไปยังโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตนะครับของพี่น้องประชาชนยามเกิดเหตุฉุกเฉินพร้อมนะครับให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติตนไม่ให้ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายโดยจะเป็นเสียงไซเรนสั้นๆนะครับเวลาสิบวินาทีพร้อมนะครับกับข้อมูลนะครับหมายเลขโทรศัพท์และลิงก์นะครับไปยังเว็บไซต์ต่างๆของรัฐบาลที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับในส่วนของประเทศเกาหลีใต้ครับคุณผู้ฟังก็มีระบบแจ้งเตือนนะครับทางมือถือนะครับที่หลายคนเองเนี่ยอาจจะเคยเห็นผ่านๆตาในซีรีส์ของเกาหลีนะครับโดยจะเป็นระบบแจ้งเตือนภัย Emergency Error System ที่มีสัญญาณเตือนในการโจมตีทางอากาศรวมไปถึงนะครับสัญญาณเตือนภัยสารเคมีชีวภาพนะครับและรังสีเนื่องจากนะครับเกาหลีใต้นะครับเป็นประเทศที่ยังคงอยู่ในสภาวะสงครามกับเกาหลีเหนือจึงต้องนะครับมีการแจ้งเตือนประชาชนเพื่อให้มีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่สม่ำเสมอนะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังประเทศอื่นๆเองเนี่ยอย่างออสเตรเลียก็มีระบบดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการส่งข้อความเสียงในโทรศัพท์นะครับไปยังที่บ้านและก็ส่งข้อความนะครับไปยังโทรศัพท์มือถือนะครับของทุกๆคนในประเทศนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเหตุฉุกเฉินเช่นเดียวกันกับอินเดียนะครับที่ก็มีใช้ระบบดังกล่าวในการส่งข้อความนะครับผ่านระบบมือถือนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่มีการทดลองใช้ระบบเช่นเดียวกันแน่นอนนะครับว่าการทำระบบดังกล่าวครับคุณผู้ฟังเมื่อเทียบกับรัฐบาลในประเทศอื่นๆแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสับสนในเรื่องของการแจ้งเตือนมากมายนะครับแต่ประเทศไทยเองนะครับเพิ่งจะมีการพูดถึงนะครับกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยความคืบหน้าของระบบแจ้งเตือนในประเทศไทยเองนะครับล่าสุดนะครับทางด้านของนายประเสริฐจันทร์รงทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีในการจัดทำนะครับระบบการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินนะครับผ่านข้อความนะครับว่า หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการสั่งการให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยด่วนนะครับทางกระทรวงเองนะครับก็ได้มีการดำเนินการทำระบบ Emergency Mobile Error นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเองครับมีการทดลองใช้นะครับในบริเวณทำเนียบรัฐบาลก่อนนะครับโดยทางด้านของ เอ ไอ เอส และ True นะครับได้มีการทดลองระบบนะครับใน Local Based Service เข้าสู่กระบวนการหรือว่าระบบนะครับซึ่งหากเกิดเหตุฉุกเฉินรวมทั้งภัยพิบัตินะครับระบบจะแจ้งเตือนผ่านข้อความสามารถดำเนินการได้อย่างทันทีในพื้นที่ใกล้เคียงที่อาจจะเกิดเหตุได้นะครับสำหรับในส่วนของระบบการเตือนภัยนะครับจะแบ่งออกเป็นสองระยะครับคุณฟังระยะแรกนะครับนั่นก็คือ แอล บี เอส นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับผ่าน เอส เอ็ม เอส แต่จะใช้เวลาประมวลผลนานแต่เป็นการแจ้งเตือนเบื้องต้นนะครับที่ไวที่สุดในส่วนของระยะที่สองนะครับนั่นก็คือ Cell Broadcast นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะในส่วนของมือถือเคลื่อนที่ไม่ว่าจะอยู่ที่บริเวณไหนในที่เกิดเหตุนะครับก็จะสามารถส่งข้อความเข้ามือถือได้อย่างทันทีโดยท่านทางประธานของกสทช.เองนะครับจะนำเรื่องเข้าไปสู่ที่ประชุมเพื่อเป็นการอนุมัติโครงการและใช้เวลาในการพัฒนานะครับไม่เกินหนึ่งปีอย่างเร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือหกเดือนซึ่งจะทำให้สามารถครับส่งข้อความแจ้งเตือนนะครับได้เป็นล้านข้อความนะครับภายในสิบวินาทีในส่วนของการทำ Cell Broadcast นะครับคุณผู้ฟังต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการซึ่งหากดำเนินการนะครับทำ Cell Broadcast ได้นะครับจะเป็นระบบเตือนภัยที่มีความเสถียรและสามารถแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับครอบคลุมมากนะครับยิ่งขึ้นซึ่งทางด้านของท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็มีการประสานงานกับทางกสทช.และก็ในส่วนของเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆนะครับในประเทศไทยในเรื่องของการมี Command นะครับ Center แล้วก็เรื่องของการเร่งรัดในการที่จะทำให้ระบบนี้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนะครับ ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าระบบดังกล่าวเนี่ยจะมีความเสถียรและก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อเกิดเหตุจริงๆแล้วนะครับคุณฟังในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสารคดีพิเศษครับ
เด็กคือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาที่ช่วยหล่อหลอมบ่มเพาะเยาวชนที่เปรียบเสมือนอนาคตของชาติ ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรว่า ประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชนแต่ละคนเป็นสำคัญ ผลการศึกษาอบรมในวันนี้จะเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของชาติในวันข้างหน้า ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่และทรงให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษามาตั้งแต่ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยได้ทรงส่งเสริมการศึกษาในทุกระดับเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพแก่เยาวชนไทย เพื่อให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
ด้านการศึกษาเนี่ยพระองค์ท่าน ทรงสรุปสั้นๆเลยว่าท่านทรงใช้คำว่าการศึกษาคือความมั่นคงของชาติพระราชทานแนวทางได้สรุปชัดเจนเหลือเกิน คือการศึกษาเนี่ยเป็นทุกเรื่อง ของประเทศแล้วเป็นเรื่องความมั่นคงนี่สำคัญมาก
ความเอาพระราชฤทัยใส่ต่อการศึกษาของเยาวชนยังได้แผ่ขยายสู่ดินแดนห่างไกลจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆทำให้ทรงประจักษ์ว่าเยาวชนในถิ่นทุรกันดารอย่างด้อยโอกาสในการศึกษานัก โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนมหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบทุนก่อสร้างและทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยทรงเชื่อมั่นว่าการศึกษาระดับมัธยมจะช่วยให้เยาวชนคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นรู้จักทำงานรวมกลุ่มและสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้เป็นอย่างดี
ในฐานะศิษย์เก่านะคะ ก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้เข้ามาศึกษา ในโรงเรียนแห่งนี้ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นนักเรียนรุ่นแรกๆนะคะ ตั้งแต่โรงเรียนมุงย่าคา ซึ่งก็ถือได้ว่า จะพูดได้ว่าเป็น รุ่นบุกเบิกก็ได้นะคะ ก็ได้เห็น แล้วก็ได้มีโอกาส ในการ ร่วมพัฒนากับโรงเรียนทำให้รู้สึกมีความภูมิใจตรงนี้นะคะ
พระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมกิจการด้านการเรียนการสอนของโรงเรียนหลายครั้งพร้อมทั้งพระราชทานทุนการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาและทรงแนะนำให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียน เช่นโครงการส่งเสริมอาชีพอิสระเพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนและอาจนำไปสู่การประกอบเป็นอาชีพเมื่อสำเร็จการศึกษา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโรงเรียนจึงมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เท่าทันหลักสูตรมาตรฐานยกระดับความสามารถของครูให้มีความสามารถทางด้านวิชาการมีความคิดสร้างสรรค์รู้เท่าทันเทคโนโลยี ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินัยมีจิตอาสาเพื่อวางรากฐานสู่การเป็นพลเมืองดีที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตเพื่อสนองพระบรมราโชบายของพระองค์
ทรงอยากเห็นคนไทยมีคุณลักษณะสี่อย่าง ประการแรกเนี่ยท่านทรงอยากเห็นคนไทยมีทัศนคติที่ดีและก็ถูกต้อง ประการที่สองอยากเห็นคนไทยมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สามอยากเห็นคนไทยทุกคนมีอาชีพแล้วก็มีงานทำ และสุดท้ายเนี่ยประการที่สี่ทรงอยากเห็นคนไทยเป็นพลเมืองที่ดีและก็มีวินัย จะเห็นได้ว่าพระราโชบายทั้งสี่ด้านของคนไทยที่พระองค์ท่านอยากเห็นเนี่ยหลายด้านเนี่ยมันเป็นปัญหาของประเทศในอดีตที่ผ่านมาทรงมองเห็นทุกเรื่องที่เราจะต้องแก้ และที่สำคัญครูเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดเลย เพราะต้องเริ่มตั้งแต่เด็กก็ต้องสร้างกันหน่อย ก็ยังไม่สายหรอกครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักยึดเหนี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ
พันธกิจอันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อของไทย ปณิธานอันเกรียงไกรเป็นหลักชั ของประชา
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงใจถึงใจนะครับสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย